การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านกระบวนการบริหารจัดการดีเด่น การบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Team Model ผู้เสนอผลงาน นางสาวพรนภา ประยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 4 องค์ประกอบที่ 1 ความสอดคล้องกับกฎหมาย นโยบาย กลยุทธ์ จุดเน้น ความต้องการพัฒนาของสถานศึกษาและชุมชน สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม
นโยบายปฏิรูปการศึกษาสำหรับคนพิการในทศวรรษที่ 2 พุทธศักราช 2552 ถึงพุทธศักราช 2561 แผนการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2564 จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2564 พันธกิจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 กลยุทธ์ของโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี และความต้องการในการพัฒนาของสถานศึกษาและชุมชน
องค์ประกอบที่ 2 การแสดงแนวคิดทฤษฎีหลักการของการพัฒนาการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice พัฒนาขึ้นโดยอาศัยแนวคิดทฤษฎีหลักการตามกรอบโครงสร้าง SEED การบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM และวงจรคุณภาพ PDCA หรือวงจรเดมมิง องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการพัฒนาการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กลุ่มเป้าหมาย 1. นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 57 คน 2. ครูที่รับผิดชอบจัดกิจกรรมเรียนรวมจำนวน 9 คน 3. คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 70 คน วัตถุประสงค์ของการพัฒนา 1. เพื่อสร้างรูปแบบการบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model 2. เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ แก่นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษให้มีความรู้และทักษะชีวิต สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 4. เพื่อประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ในการบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model ขั้นตอนการพัฒนา การบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model ได้พัฒนาตามรูปแบบวงจรคุณภาพ PDCA หรือวงจรเดมมิง ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผน ได้ประชุมวางแผนร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อทำความเข้าใจการจัดการเรียนรวม และเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ทั้งด้านนักเรียน สิ่งแวดล้อม บุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการจัดหางบประมาณ สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 การปฏิบัติตามแผน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำและปฏิบัติจริง ตามการบริหารจัดการเรียนรวมโดยเชื่อมโยงโครงสร้างซีด มีดังนี้ ด้านนักเรียน โรงเรียนทำความเข้าใจกับนักเรียนปกติ เพื่อให้เข้าใจการปฏิบัติตนหรือให้การช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ได้สร้างเจตคติที่ดี ไม่ล้อเลียน ดูหมิ่น โดยจัดในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆ อันจะนำไปสู่ความเข้าใจ ยอมรับ และเอื้ออาทรแก่นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ทำให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอยู่ในสังคมโรงเรียนด้วยความสุข ด้านสิ่งแวดล้อม แบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ 1. สภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนได้จัดเตรียมอาคารสถานที่ เพื่อความสะดวกและเหมาะสมกับความต้องการของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เตรียมห้องเรียน มุมวางเครื่องใช้ และอุปกรณ์ต่างๆ 2. บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเด็ก โรงเรียนมีการปฐมนิเทศผู้ปกครองนักเรียนปกติและผู้ปกครองนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษก่อนเปิดภาคเรียน มีนัดหมายพบกันเป็นระยะ เพื่อให้ผู้ปกครองมีแนวทางที่ถูกต้องในการอบรมเลี้ยงดู แนวการสอนและการประเมินผล บทบาทในการให้ความร่วมมือแก่โรงเรียน การให้การยอมรับ เข้าใจ ไม่รังเกียจนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ด้านกิจกรรมการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ โรงเรียนให้นักเรียนที่เรียนรวมกับหลักสูตรเช่นเดียวกับเด็กปกติ แต่เนื่องจากความบกพร่องทำให้ไม่สามารถเรียนบรรลุได้ทุกจุดประสงค์ จำเป็นต้องตัดสิ่งที่นักเรียนไม่สามารถเรียนได้ออกหรือปรับลดหรือเพิ่มเติมสิ่งที่จำเป็นอื่นเข้าไป จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP และแผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะรายบุคคล IIP เพื่อเป็นแนวทางการจัดการศึกษาให้สอดคล้องเหมาะสมกับความต้องการและความสามารถของนักเรียน ซึ่งครูได้จัดทำและผลิตสื่อ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนกลุ่มเรียนรวมอย่างเพียงพอ รวมทั้งจัดการเรียนรู้ตามความสนใจ ศักยภาพนักเรียน พัฒนาทักษะชีวิตนักเรียนรายบุคคลให้เหมาะสมกับความต้องการจำเป็น ควบคู่กับการบูรณาการเชื่อมโยงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ด้านเครื่องมือ โรงเรียนได้จัดหาสื่อสิ่งแวดล้อมความสะดวกที่เอื้อต่อนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ และตรงตามศักยภาพรายบุคคล ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบ 1. จัดให้มีการวิเคราะห์และกำหนดรูปแบบวิธีการวัดประเมินผลและเกณฑ์การเรียนรู้ของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษได้อย่างเหมาะสมตามสภาพจริง 2. ครูสังเกตพฤติกรรมนักเรียนก่อนและหลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เก็บรวบรวมข้อมูลและผลการประเมินนักเรียนตามเครื่องมือวัดผล 3. นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และนำเสนอผลที่ได้จากการใช้วิธีหรือกิจกรรมในการแก้ปัญหานั้นๆ โดยมีการนิเทศติดตามตรวจสอบประเมินผลเป็นระยะระยะ ขั้นที่ 4 การปรับปรุงพัฒนาแก้ไขต่อเนื่อง ทบทวนการปฏิบัติงาน After Action Review หลังเสร็จสิ้นแต่ละกิจกรรม ซึ่งเป็นการทบทวนวิธีการทำงานทั้งด้านความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการทำกิจกรรม เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น องค์ประกอบที่ 4 ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model ประสบผลสำเร็จที่เกิดจากการนำไปใช้ ดังนี้ 1. โรงเรียนได้รูปแบบการบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model 2. ครูมีการจัดทำแผนจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP และแผนการสอนเฉพาะรายบุคคล IIP ให้กับนักเรียนจำนวน 57 คน 3. นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ มีความรู้และทักษะชีวิต สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งนักเรียนผ่านการทดสอบในทุกรายวิชา ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และผ่านการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 4. นักเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง มีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model อยู่ในระดับมากที่สุด ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. นักเรียนได้ตระหนักและยอมรับในความพร้อมของตนเอง ยินดีปฏิบัติตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ และปฏิบัติกิจกรรมอย่างมีความสุข 2. ครูได้รับความรู้ งบประมาณ และแนวทางในการบริหารจัดการเรียนรวมอย่างเต็มที่ จึงให้ความร่วมมืออย่างเต็มความสามารถ 3. ผู้ปกครองและชุมชนมีความรู้และความเข้าใจในจุดประสงค์ของโรงเรียน ต่อการพัฒนาบุตรหลานของตนตามศักยภาพ จึงให้ความร่วมมืออย่างเต็มความสามารถ ประสบการณ์การเรียนรู้จากการนำไปใช้ 1. ทำให้โรงเรียนเกิดแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อการจัดการเรียนรู้และประเมินนักเรียนตามสภาพจริงและหลากหลาย 2. ทำให้ตระหนักถึงการดำเนินการบริหารจัดการ ในแนวคิดที่ว่าทุกสิ่งจะสำเร็จได้ต้องประกอบด้วยระบบที่ดี ผู้ปฏิบัติงานที่มีความมุ่งมั่น และกลุ่มผู้สนับสนุนที่ต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 5 กระบวนการตรวจสอบซ้ำเพื่อปรับปรุงพัฒนา การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ให้เกิดผลดีอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model ได้จัดทำพัฒนาและทดลองใช้ในปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2563 และนำมาตรวจสอบซ้ำอีกครั้งในปีการศึกษา 2564 ซึ่งผลจากการนำมาปรับปรุงและพัฒนาพบว่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี การทำงานสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น การคัดกรองนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้ปกครองให้การยอมรับและร่วมมือในการพัฒนาผู้เรียนมากขึ้น องค์ประกอบที่ 6 การประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ และขยายในวงวิชาการ การบริหารจัดการเรียนรวมโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี โดยใช้ ML Teams Model ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสำเร็จและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ดังนี้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในงานนำเสนอนิทรรศการและผลงานทางวิชาการซิมโพเซียม ณ หอประชุมจอมจ้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 4 แลกเปลี่ยนเรียนรู้การปฏิบัติที่เป็นเลิศการจัดการเรียนการสอนนักเรียนเรียนรวม ณ โรงเรียนห้วยก้างลาดวิทยา
เผยแพร่ในการประชุมคณะครูและบุคลากรโรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ณ ห้องประชุมภูคีรี โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี เผยแพร่ในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอพญาเม็งราย ณ โรงเรียนบ้านไม้ยามิตรภาพที่ 168 เผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมการศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลแม่เปา ณ โรงเรียนบ้านแม่เปา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เผยแพร่ในการประชุมสัญจรจังหวัดเชียงรายเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี เผยแพร่ในการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา และเผยแพร่ในกิจกรรมงานเปิดบ้านวิชาการ ณ โรงเรียนแม่หลวงอุปถัมภ์ไทยคีรี ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ